สวัสดีนะคะเพื่อนๆ พี่สิริพันธ์เพื่อนเข้าครัวนะคะ วันนี้จะมาทำซุปเห็ดค่ะ นะคะ ซุปเห็ดก็คือ ตำน้ำพริกเห็ดนั่นแหละนะคะ นี่ สวยงามไหมเพื่อน เพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้านเขาเพาะเห็ด นี่เห็ดนางรมเห็ดนางฟ้านะคะ เป็นก้อนๆเนาะ เมื่อเช้าเขาก็เลย โพสต์ลงมาขายในไทม์ไลน์หมู่บ้านนะคะเพื่อน ก็น่าทาน เดี๋ยวเราจะจัดการปลูกบ้างเนาะ จะไม่ต้องซื้อกิน วิธีการปลูกก็ไม่น่าจะยากเนาะ เห็ดนางรม เห็ดนางฟ้า สวยงามเนาะเพื่อนเนาะ นี่ สวยจริงๆ น่าทานมาก เดี๋ยวเราก็จะไป ดูวิธีการทำและลงมือทำกันเลยค่ะเพื่อน ไปเลยค่ะ ก่อนอื่นนั้นเพื่อนเนาะ เอาเห็ดนะคะ เอาเห็ดลงมานึ่งนะคะ นี่ เอาเห็ดลงมานึ่งซะก่อนนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็มารอให้เห็ดสุกนะคะ โอ้ยเพื่อนๆนี่ค่ะ เห็ดก็นึ่งแล้วนะคะ นี่หอมชุยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็มาลงมือ ตำกันเลยเนาะ พริกก็คั่วเสร็จแล้วนะคะ คั่วแล้ว หอมแล้ว ไปลงมือทำกันได้เลยเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะใส่ ที่ครกนี้นะคะตำ สิ่งแรกเราก็จะใส่ พริกที่เราคั่วไว้แล้วเนาะ คั่วพริกคั่ว ใช้วิธีคั่วแล้วอบเอา นะ จากนั้นเราก็ จะตำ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 นะคะเพื่อนเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเพื่อน อ่ะ เรามีพริกนะคะ พริกหอมกระเทียมนะคะ เราใช้วิธีคั่วเอานะเพื่อนนะ ไม่ได้เอาไปปิ้งนะคะ คั่วในหม้ออบเลยนะคะ นี่ ก็หอมเหมือนกันนะคะเพื่อน นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ เห็ดลงไปเลยนะเพื่อนนะ ใส่เห็ดลงไปเลย เห็ดแล้วก็เอาไปนึ่งนะเพื่อน ตามลงไป อาหารอีสานบ้านเฮา ตัวนี้ไม่ต้องเป็นอีสานก็กินได้นะคะ ขอให้แซ่บ อ่าเพื่อนๆนี้พี่ศิริก็ตำ มัน ก็เอาประมาณนี้เนาะเพื่อนเนาะไม่ต้องให้ละเอียดมากนะประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะปรุงรสเนาะ ปรุงรสสิ่งแรกเลยนะ เราจะใส่น้ำปลาร้าลงไปก่อนนะเพื่อน น้ำปลาร้าค่ะนัวๆ ใส่ไป ใส่นัว ชอบนัวหลายก็ใส่ลงไปหลายๆนะเพื่อนเนาะ ชอบนัวน้อยก็ใส่น้อยๆนี่ แล้วก็ใส่น้ำปลาไปสักช้อนหนึ่ง ผงปรุงรสนะคะเพื่อน เอาผงปรุงรสดี สักช้อนหนึ่ง ช้อนชานะคะ ก็ ตำเลยนะเพื่อน ตำให้เข้ากัน เราก็ชิมเนาะ ชอบรสอะไรเราก็ชิมรสนั้นนะเพื่อนเนาะ ชิมดูก่อนนะคะ อืม เดี๋ยวเราจะใส่ ข้าวคั่วนะเพื่อนเนาะ ใส่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วจะได้หอมๆนัวๆเนาะ ใส่ลงไปสักสองช้อนนะเพื่อน สองช้อนเยอะๆเลย เพราะว่า ข้าวคั่วเราคั่วเองเพื่อน หอม คั่วคั่วเอง ยังไม่นัวมากก็ ตัดปลาร้าอีกสักนิดนึงนะ ตัดปลาร้าสักหน่อย ก็คนเลยเพื่อน อืม อืม อร่อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราใส่ต้นหอมลงไปเลยเพื่อนๆ นี่ ใส่ต้นหอมลงไป เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟเพื่อนๆ พร้อมเสิร์ฟนะจ๊ะ ใครหิวก็แวะมาเลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ นี่จ้า ซุปเห็ดตำเห็ด อืม หอมมากเลยเพื่อนๆ หอมหอมนัวนัว อัวรั่วอัวรั่วนะคะ โรยท็อปลงไป กับผักชีและต้นหอมอีกสักหน่อย ก็เป็นอันเสร็จพิธี กับ ตำเห็ดของพี่ศิรินะคะ นู่น อุ้ย แซ่บหลายค่ะ นะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนสำหรับ ซุปเห็ดนะคะของพี่ศิรินะคะ จะเป็นอันว่าพร้อมเสิร์ฟนะคะใครหิวก็แวะมานะคะ เพื่อนๆถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดชมเมนูอร่อยๆจากครัวพี่ศิรินะคะ ไปแล้วนะคะพร้อมเสิร์ฟไปค่ะใครหิวก็แวะมานะคะทานข้าวพร้อมกันนะคะเพื่อนสวัสดีนะจ๊ะ